สวัสดีค่ะพี่เอดา
สวัสดีค่ะ ค่ะ ชื่อเอด้านะคะ พันเลิศ ศรีพรหมค่ะ เป็น ดีไซเนอร์และศิลปิน เอ่อ ตอนนี้อยู่ที่เบอร์ลินค่ะ
พี่เอดานิยามคำว่าแรงงานให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
พี่คิดว่าเหมือนแบบพอเราเข้าสู่ในช่วงเราเป็น mature หรือ adult มันก็ค่อนข้างคุ้นชินกับคำนี้ในบริบทที่ต่างกันไปอะเนาะ สำหรับพี่แรงงานมันเหมือน มันเหมือนเป็น เป็น role play อีกแบบหนึ่งที่ ที่เราต้องเข้าไป in charge ในส่วนของที่เราเป็นสมาชิกในกลุ่มของสังคมอะไรเงี้ย เราจะ contribute อะไรในรูปแบบไหน ซึ่งคำว่าแรงงานในส่วนของ creative เนี่ย โดยเฉพาะบริบทเมืองไทยมันจะดู privilege มากกว่าในส่วนโดยส่วนตัวนะนะ ดังนั้นแรงงานของพี่ในบริบทเมืองไทยจะเป็นแรงงานที่ค่อนข้างเป็นคำที่ถูกกดทับมากกว่าแรงงานที่ควรจะเป็นที่โตที่ภาคอีสานเนาะ ดังนั้นคำว่าแรงงานเนี่ยในบริบทของพี่คือคนที่คนที่ใช้แรงงาน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพอเราโตขึ้นเนี่ยคำว่าแรงงานเนี่ยคือจริงๆหมอก็คือเป็นแรงงานถูกไหม
อือฮึ
ใช้แรงในการทำงานเหมือนกัน ซึ่งหมอก็คือทำงานหนักพอๆกับแรงงานที่เป็นแรงงานชาวนาหรือเป็นแรงงานเป็นคนขับรถบรรทุกอะไรก็ตามแต่เข้าใจว่าแรงงานเป็นคำที่รู้สึกว่าเรา comfortable กับมัน
เอ่อสถาบันสงฆ์พระในฐานะแรงงาน พี่เอดาคิดเห็นยังไงบ้างคะในเรื่องนี้
ตอนทำงานชิ้นนี้ไม่ได้โฟกัสเรื่องเรื่องแรงงานขนาดนั้น
อือฮึ
สำหรับพี่มันก็คือเอ่อมันเป็นกลไกหนึ่งของสังคม ซึ่งกลไกนี้มันมีส่วนทำให้เราเนี่ย driven ที่จะอยากเข้าใจแล้วก็อยากเป็นส่วนหนึ่งของของสถาบันนี้อะเนาะ ซึ่งสถาบันเนี่ยเป็นสถาบันที่ที่พี่
อือฮึ
personally ก็ attach แล้วก็อยากเข้าใจแล้วก็สนใจในการทำงานของเขา
อือฮึ
วิธีการทำงาน ความน่าสนใจในเชิง spiritual ความน่าสนใจในเชิงที่ทำไมสถาบันสงฆ์หรือพุทธศาสนาเนี่ยมัน influential มาก มี force บางอย่างที่ทำให้พี่โดยส่วนตัวแล้วเหมือนกันก็ใช้เป็นเครื่องมือในการที่ก้าวผ่านปัญหาหรือก้าวผ่านสถานการณ์ที่บางครั้งเราไม่สามารถอธิบายได้ด้วยตรรกะที่เป็นตรรกะอื่นที่ไม่ใช่ในเชิง spiritual นะสำหรับพี่มันก็คือในเชิงของ philosophy หรือในในเชิงของเนื้อหาพระสงฆ์ก็คือคนที่นำส่วนนี้ไปใช้งานในรูปแบบที่เขาได้รับการอนุญาตสำหรับพี่ก็คิดว่าการที่พี่อยากใช้ tools ตรงนี้ในแบบเดียวกับเขาอะมันควรสามารถทำได้เพราะว่าพี่คิดว่าตัวคอของ พุทธศาสนาจริงๆมันมันมันคือคำสอนอะเนาะมันสามารถ approach ง่ายกว่าถ้าเราอยู่ใน role ที่เป็นพระสงฆ์
แบบพี่เห็นเรื่อง พระสงฆ์ในฐานะเป็นแรงงานชนิดหนึ่งหรือเปล่าคะ
ใช่ ก็คือถ้าเราเป็นเด็กมันจะไม่ไม่ได้ไม่ได้มองพระสงฆ์เป็นแรงงานอะนะ
อืม
สำหรับพี่พระสงฆ์ก็คือ บุคคลที่ค่อนข้าง ค่อนข้าง exceptional เป็นกลุ่มคนที่ exceptional superior มากกว่าที่จะ เรียกว่าแรงงาน แต่พอ เอิ่มโตขึ้นอะไรเงี้ยเราก็มองพระสงฆ์เป็นบริษัทบริษัทหนึ่ง
อืม
เป็นสถาบันสถาบันหนึ่งสถาบันที่ ต้องการการบูรณาการต้องการการ execute หรือต้องการการเติบโตไปพร้อมกับบริบทของสังคมต่างๆ ไม่ต่างจากแบบบริษัทที่ เอิ่ม แสวงหาผลประโยชน์หรืออะไรอย่างเงี้ยอืมคิดว่าก็คือเป็นแรงงานรูปแบบรูปแบบหนึ่ง ซึ่งพระสงฆ์เนี่ยแต่ก่อนก็อาจจะคิดว่ามันต้องการ achieve ในส่วนที่เป็นเอิ่ม individual มากกว่า แต่จริงๆอ่ะพระสงฆ์ในรูปแบบปัจจุบันมันก็คือองค์กรหรือบริษัทบริษัทหนึ่งที่ provide services
อือฮึ
ในเชิง commercial แล้วก็มี influential มากในการที่จะ dictate เหมือนแบบสังคม
อยากถามพี่เอด้าในฐานะที่เป็นแฟชั่นดีไซเนอร์กับเป็นศิลปินค่ะ เห็นว่าตัวเองเป็น แรงงานแล้วก็ contribute อะไรให้กับสังคมบ้างคะ
ชีวิตคนคนหนึ่งก็คือเกิดมาเพื่อที่จะลอง แล้วก็ต้องใช้ชีวิต แล้วก็เลือกเลือกตัดสินใจในการทำบางสิ่งบางอย่าง ดังนั้นไม่ว่าพี่จะเป็นดีไซเนอร์เป็น artist หรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ มันเป็นกระบวนการที่พี่เรียนรู้ตัวเองมากกว่า เป็นการ take roles ซึ่งการ take roles เนี่ยมันเป็น ทุกคนก็ต้องตัดสินใจในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งในช่วงใดช่วงหนึ่งของชีวิต ดังนั้นมันไม่ได้เป็นหน้าที่อ่ะ มันเป็นสิ่งที่เราต้องทำเพื่อเข้าใจตัวเองมากขึ้นผ่าน การทำเสื้อผ้าหรือผ่านการทำงานศิลปะ สิ่งพวกนี้ถ้ามันสามารถ contribute อะไรเพื่อสังคมได้ก็ถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้าไม่เป็นไม่ไม่มันไม่เป็นมันก็ยังโอเคอยู่สำหรับพี่มันก็คือส่วนสำคัญที่เราทำให้เรา เข้าใจตัวเองมากขึ้นอืม
อืม ทั้งในเรื่องแรงงานในไทยแล้วก็ เรื่องแรงงานในสถาบันสงฆ์เนี่ย พี่คิดว่าอะไรเป็นสิ่งที่ไม่แฟร์ค่ะ
มันมันดูมันดูรุนแรงมากมากไปพี่บอกว่ามันไม่แฟร์เนาะ
อืม
แต่พี่ว่ามันเหมือนแบบมันไม่ได้เกิดจากสถาบันสงฆ์อะมันเกิดจากบริบทของสังคมไทยในภาพรวมด้วยแหละไม่ได้อยู่แค่ในวงการสงฆ์วงการออกแบบหรือวงการศิลปะหรือวงการต่างๆมันก็มีการ evolving กับบริบท สังคมที่มันเปลี่ยนไปในสังคมที่เปลี่ยนไปซึ่ง ในวงการสงฆ์เนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงมาก เพราะว่ามันโดนมันไม่มี diverse อะในวงการสงฆ์มันไม่มีคนที่อยากจะเกิดการเปลี่ยนแปลง
อืม
พระสงฆ์ที่อยากให้เกิดการเปลี่ยนแปลง กับพระสงฆ์ที่ยัง conservative อยู่ แต่ว่ามันไม่มี voice อื่นๆ หรือว่าถ้าเป็นสถาบันอื่นมันยังจะมีแบบผู้หญิงหรือ trans หรืออะไรเข้าไปเกี่ยวข้องที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้ หรือสามารถ offer opinions ได้ พอเป็นเป็นกลุ่มที่เป็นผู้ชายล้วนโดยโดยโดย default ของมันอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้พี่คิดว่าการเปลี่ยนผ่านหรือการเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นยากกว่า ดังนั้นถามว่ามันแฟร์ไหม พี่คิดว่ามันก็ไม่แฟร์แต่ว่า เข้าใจได้ว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแหละ แต่ว่ามันไม่ได้เกิดในเชิงรูปธรรม ไม่ได้ออกมาเป็นรูปแบบที่เราสามารถมองเห็นได้ชัดเจน
เรามีคำถามหนึ่งคืออยากให้งานศิลปะของพี่เอด้าลบเส้นอะไรจากสังคมไทย
แม่ครับว่าลบออกอยากให้ เติมเข้าไปมากกว่า เพื่อเกิดการ balance หรือเกิดการ critic ขึ้นเกิดขึ้น หรือว่าทำให้มันมี diverse มากขึ้น พี่คิดว่าพอมันลบอ่ะมันก็จะเกิดกลุ่มคนที่
อืม
เขา against แล้วก็ยิ่งทำให้มันแบบไม่มันมันลบไปมันก็ทำให้คนที่โดนถูกลบ รู้สึกแบบ offensive ถูกไหมดังนั้นเราคิดว่าเราไม่อยากไปลบเขาหรอก แต่เราคิดว่าเราสามารถเขาสามารถรับสิ่งที่เรา contribute ได้ไหม ถ้า contribute ได้แล้วอยู่ด้วยกันได้มันก็โอเคกว่า ให้มันอยู่ด้วยกันได้กับสิ่งที่มันมีอยู่แล้วอะไรเงี้ยไม่ได้บอกให้เขาเปลี่ยนอะไรมากแค่เออเอาเราเข้าไปอยู่ในนั้นด้วย
อืม
แล้วก็หา เช็คใหม่ แล้วก็ เราก็เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มหนึ่งที่สามารถอยู่ด้วยกันได้ อืม
อืม อ๋อก็คือแบบการข้ามเส้น
เออใช่มันไม่ใช่ลบเส้นไงเขาอาจจะลองข้ามมาอยู่ในส่วนเรา เราข้ามมาอยู่ส่วนเขา แต่จริงๆมันไม่ต้องไม่ต้องลบอะมันมันอยู่ด้วยกันได้อะแต่ว่ามันต้องหาพื้นที่ที่ ทุกคนโอเค อืม
อืม